เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับรันนะคะ กับรายการเจาะลึกความสำเร็จ และที่สำคัญนะคะ ยังคงอยู่กับต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งเลยก็คือพี่ใหญ่นั่นเอง ช่วงที่แล้วนะคะ เราพูดถึงความเป็นมากันแล้ว ช่วงนี้เนี่ยรันว่าหลายท่านกำลังรอคอยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการในการทำอย่างไร มีกลยุทธ์อย่างไรทำไมวันนี้ถึงประสบความสำเร็จได้อย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่ามาฟังพร้อมๆกันรันเลยละกันค่ะ พี่ใหญ่คะ
ครับ
ทราบมาว่าพี่ใหญ่เขียนหนังสือด้วย ซึ่งเป็นกลยุทธ์วิธีการในการทำให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
พร้อมกับการแชร์ประสบการณ์ เนื่องจากว่าพี่ใหญ่อยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยร่วมมาประมาณเกือบ สามสิบ ปีแล้วมะ
ก็ปีนี้เข้าปี ยี่สิบห้า ครับยี่สิบห้าปี
โอ้โห ค่ะสำหรับกลยุทธ์ของพี่ใหญ่เนี่ยมีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ ก่อนที่จะรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดนะฮะที่พี่ทำมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อกี้พี่ย้อนไปถึงที่พี่เจอดร.สมชายนิดนึง
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าพี่เจอดร.สมชายครั้งแรกนะความมั่นใจพี่ก็ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
แต่อาคารที่พี่ไปหรือสำนักงานแรกของเราเนี่ยฮะเหมือนสำนักงานใหญ่แล้วปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนก็ด้านหลังก็จะเป็นโรงงานยานะครับ ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะอยู่ไม่กี่ตัว
อืม
นะครับ พอเรามานั่งคุยกัน แต่สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็น เอ๊ะ ถ้าบ้านอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ด้านหลังก็เป็นโรงงานผลิต แล้วตอนนี้ก็มีแค่สินค้าสมุนไพรยงเหิงตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ผมมองว่า ผมก็เลยถามว่าลงทุนเท่าไหร่ ไอ้สิ่งแรกเราต้องถามผู้ประกอบการก่อน
อ่ะถามข้อมูลต่างๆของสินค้าก่อน
ท่านประธาน ใช่ พอถามจบแล้วก็ว่าเขาลงทุนไปยี่สิบกว่าล้านอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็นั่งคิดในใจ ถ้าเราซื้อขวดเนี้ยราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นเฒ่าแก่ที่กล้าเป็นเจ้าของมันโรงงาน ยี่สิบ ล้านเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า เฮ้ย ใครเสี่ยงกว่ากัน
อาอันนี้ใช่อันนี้ใช่
อ่า เราก็เลยไปถามท่านประธาน
ค่ะ
ท่านประธานถามว่าใครเสี่ยงกว่า พี่ก็ไม่ตอบนะเพราะถ้าตอบมันก็ดูแบบแปลกๆอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่ตอบ พี่ก็เก็บไว้บอกโอเคผมเชื่อ
<laughs>
แต่ไม่ตอบว่าใครเสี่ยง
ค่ะ
แล้วก็ถามเรื่องการตลาดเนี่ย ท่านประธานจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เพราะดูแล้วมันเหมือน ถ้าเปรียบเทียบยุค สี่ห้า เนี่ย โอ้โห กระแสมันนี่เกมมันเยอะมาก
อืม
โอ้โหสองขาพารวยหรือพาซวยมันไปด้วยกันเลยนะ ขอขอใช้คำพูดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นถามว่าเราก็มานั่งคิด
ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะ มันตกลงถ้ามันโอก็มันก็ดี ถ้ามันไม่โอล่ะ มันก็จะซ้ำรอยเดิม
อืม
นะครับ ตอนนี้สิ่งที่พี่ทำได้คือคนเรานะครับ
ค่ะ
ประสบการณ์สิบกว่าปีที่มีมา
ค่ะ
ก็มีอย่างเดียวคือถามครับ อยากรู้เลยถาม ถาม
ถามเลย
คนคนที่เราถามก็คือกรรมการบริการคือเจ้าของ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ
ถูกต้องครับก็ทำไมคุยกันนานครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ตั้งสิบกว่าชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านประธานไม่มีเวลาวันนั้น ถ้าพี่ไม่มีโอกาสได้คุย พี่ก็ไม่มีวันนี้นะครับ
อืม
ยังไงก็ต้องขอบคุณนะฮะ ดร.สมชาย หรือเจ้า หรือเจ้าของบริษัทของของ
ค่ะ
เจ ซี เนี่ย ที่ให้เกียรติด้วย แล้วให้เวลากับเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนั้นก็ต้องบอกว่าจังหวะดี ที่ท่านก็ไม่ได้มีนัดอะไร
อืม ค่ะ
นะต่างคนต่างนัดแล้วมาคุยกันได้ ได้ ได้ตอบทุกข้อสงสัยทุกแง่มุม
ค่ะ
ในสิ่งที่เราสงสัย เช่น อ่า เรื่องสมุนไพรก็ตอบเรื่อง อ่า คุณค่ามูลค่าไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ ในใจเราบอกว่าโอเคนะ เราอาจจะดื่มไปแล้วไม่ดีเราอาจจะหยุดไม่ดื่มก็ได้
อืม
แต่เมื่อถ้าของไม่ดีคนนั้นก็ดื่มไม่ดีคนนี้ก็ดื่มไม่ดี แล้วถามว่ามันจะไปได้ไง
ค่ะ มันก็ไม่ได้แล้วมันจะเป็นปากต่อปากแล้วทีนี้ค่ะ
ถูกต้องไหมคน ถูกครับเพราะฉะนั้นก็คงอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนั้นร่วมๆพันรหัสเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าโอ้ยยอดก็เยอะแล้วนะ
ค่ะ
นะครับ ก็บอกอ่ะทุกอย่างต้องพิสูจน์นะ เราไปคิดเฉยๆนะฮะ แน่นอนฮะ อาจจะถูกก็ได้ผิดก็ได้
ค่ะ
มันต้องลองพิสูจน์ เพราะในประสบการณ์เราก็เคยผ่านมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนนั้นแหละเลยทำให้พี่บอกว่าอ่ะ เมื่อ เอ่อท่านประธานให้เกียรติขนาดเนี้ย
ค่ะ
แล้วทำไมเราเราจะไม่ลองเริ่มต้นดูล่ะ
อืม
นะครับ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
ลองดู
ลองดูนะครับ
ในคำแรกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือลองสินค้าด้วย
ถูกครับ ตอนนี้ถามว่าสิ่งที่พี่ตัดสินใจแล้วพี่มีแรงบันดาลใจอะไร เมื่อกี้ที่น้องรันถามพี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะว่าพี่เคยอยู่ในอาชีพเครือข่ายมาก่อน เป้าหมายของคนเครือข่ายค่อนข้างใหญ่มาก
อืม
แต่ส่วนใหญ่ไปไม่ถึงกลางทาง ไปไม่ถึงปลายทางมันจะเขวซ้ายเขวขวาล้มก่อนใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะ จะล้มก่อน <chuckles> ค่ะ
ตรงนี้แหละมันเป็นเหตุทำให้หลายคนถึงไม่ค่อยมีโอกาสได้สำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่าแรงจูงใจมันน้อยแต่แรงเสียดทานมันมาก
ค่ะ อืม
เช่นใครรู้ไหมฮะ ญาติเพื่อนคน
เพื่อนเนี่ยสำคัญเลยหนูว่า
<laughs> นะคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ยายเอ็งว่าดี เห็นเอ็งทำมากี่ที่แล้วล่ะ ให้เอ็ง
เพื่อนค่ะ
ได้ก่อนรวยก่อนละกัน อย่างงี้เนี่ย โอ้โห เราฟังทีแรกก็จิตตกเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะก็พอทบทวนคำพูดเขาก็จริงอ่ะ เราเจอตัวไหนมาเราก็ไปหาเขา เจอตัวไหนมาหาเขา
อืม
แต่เราไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย
อืมเออน่าสนใจ
พอเราไม่เปลี่ยนแล้วเราไปหาเขา ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนจากคำพูดที่เขาเขาในเชิงเหมือนคิดว่าลบกับเราอ่ะ คิดว่าเขาเอ็นดูเรานะ
ค่ะ
เขาห่วงเรานะ
เออ มันเป็นความคิดที่ดีอะ <chuckles>
ก็ ก็เลยบอกว่าโอเคนะ เพราะคนส่วนใหญ่จะปฏิเสธมากกว่าตอบรับนะครับพอพี่ไปเจอใครก็บอกขอให้ยายด้วยก่อนสำเร็จก่อนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
สมพรปากนะครับ เพราะเหมือนเราไปรับพรกับคนแก่นะ
ค่ะ
พี่ชอบคุยกับคนสูงอายุสูงวัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาชอบให้พรเราขอให้รวยนอนหลับให้ได้เงินปืนหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนประมาณเนี้ยครับ
โอ้
ขอบคุณครับชอบรับมากๆรับมากๆพรมันก็เป็นจริงได้นะ
ค่ะ อืม
นะครับ แรงบันดาลใจมันเยอะ
เราต้องอย่าคิดในแง่ลบด้วยนะ
ถูกฮะ เรามองว่าเขาอวยพร
ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้บอกให้เราแย่เลยครับ
ค่ะ
บอกให้เรารวยเราอยากรวยไหมครับ
อยากค่ะ อยากรวยค่ะ
เอออยากสำเร็จไหมอยากครับ
อยากค่ะ
เออน้องรันก็บอกเฮ้ยขอให้น้องรันรวยก่อนแล้วกันโอ้โหให้รวยก่อนด้วยเอาไหม
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนี
ครับก็อย่างนั้น่ ก็เลยเปลี่ยนแล้วบังเอิญคนปฏิเสธเยอะแล้วก็จะพูดอย่างนี้เยอะ
ค่ะ
เชื่อไหมพรมันเป็นจริง
อืม
แรงอธิษฐานของคนที่บริสุทธิ์ที่ห่วงเราอะให้ยายรวยก่อนนะ ให้ยายมีรถมีบ้านมีนู่นมีนี่เดี๋ยวพี่จะทำด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหถ้าเราอยากให้คนที่เรารักที่เราไปเชิญเขาเข้ามาทำเราต้องรีบมีบ้านมีรถเร็วๆ
อาต้องให้เขาเห็นเลย
ต้องรีบสำเร็จเร็ว
อืม พี่ใหญ่บอกว่าเมื่อมีโอกาสได้สมัครสมาชิกแล้วใช่ไหมคะมีโอกาสทดลองเอง
ๆครับ
คราวนี้ก็เลยเอาไปให้คนรอบข้าง
ครับ
คนใกล้ชิดเราเนี่ยทดลองด้วย
ใช่โดยเฉพาะคุณแม่พี่
เป็นยังไงบ้างคะ?
ก็คุณแม่พี่ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าอะไรสุขภาพแย่มากก็มีหลายโรคเลยล่ะ
อืม ด้วยวัยด้วย
ด้วยวัยใช่ครับแต่โทษทีนะครับคุณแม่ดื่มมาสิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ได้คุณแม่ใหม่ละ
ทำไมคะ?
กลับกลับมาสาวนะเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ คือต้องบอกว่าดูสาว
แข็งแรงมากตอนนี้ ครับ
นะคะ แล้ว โอ้ เจ็ดสิบหก นี่ยังแข็งแรงอยู่เลยใช่ไหมคะ?
ตอนนี้เจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับสิบเอ็ด สิบสองปีก็ดื่มมาพร้อมๆกับพี่
ค่ะ อ๋อ
นะเมื่อก่อนก็บอกเลยถ้าถ้าดูพี่ในอดีตนะสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
วันไหนเราต้องขอดูรูปแล้ว <laughs> อยากดูรูป
แต่เดี๋ยวถ้าไงถ้ามีถ้ามีดูนะฮะรูปโชว์อยู่ลองดูแล้วกันว่าลองดูนะครับเพื่อนๆก็จะทำกันว่าเฮ้ยนี่เองเหรอ
ค่ะ เออ
ไอ้ใช่รูปใครหรือเปล่าวะเนี่ยก็ดูกันนะฮ่าๆก็เป็นเรื่องซึ่งเราคาดไม่ถึงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ว่านอกจากเราได้สุขภาพแล้วนะฮะเรื่องฐานะการเป็นอยู่
ค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนหมด
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมดแล้วครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะสิ่งที่เราสำเร็จตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้เรานะฮะมีคุณภาพชีวิตมีสังคม
ค่ะ ค่ะ
ถึงการศึกษาเราจะไม่สูงเนี่ยทางเลือกเราโอกาสเราน้อยมาก
ค่ะ
ขนาดไปสมัครงานนะพูดตรงๆนะฮะต้องใช้คำว่าสัมภาษณ์ฝ่ายบุคคลนะครับไม่ใช่ฝ่ายบุคคลสัมภาษณ์พี่นะ
ทำไมอะคะ?
เพราะงั้นก็ต้องไปดูในภาพยนตร์อยากอยู่อย่างใหญ่นะครับ
นั่นแน่ อะเดี๋ยวตอนท้ายต้องให้พี่ใหญ่พูดถึงภาพยนตร์สักนิดหนึ่ง
<laughs> เพราะนั้น <laughs> ใช่ครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดของพี่เนี่ยตั้งแต่เด็กตอน
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง ขวบจนถึงปัจจุบันนี้ต้องถามว่าเรื่องราวมันเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับ บริษัทของ เจ ซี เราเนี่ยสิบเอ็ดเกือบสิบสองปีเนี่ยที่พี่อยู่มานะครับต้องบอกว่าสู้มาตั้งแต่บริษัทยังมีซิงเกิลก็คือสำนักงานใหญ่ที่เดียว
ค่ะ ค่ะ
และสินค้าก็มีแค่ตัวเดียวณปัจจุบันนี้เป็นนวัตกรรมที่เป็นร้านสะดวกซื้อแห่งแรกแห่งเดียวในโลกของเครือข่ายแล้ว
ยงใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสาขาอยู่มากมายอยู่ทั่วไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครคิดว่าจะมาเริ่มต้นกับ เจ ซี เราพี่ว่าเป็นโอกาส
ค่ะ
โอกาสวันนี้ถึงจะมีคู่แข่งหลายร้อยบริษัทพี่ว่าคู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งเพราะว่า
อืม
ในแนวของนวัตกรรมหรือเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อมีเราหนึ่งเดียว
อืม
แค่นี้มันก็ไม่มีคู่แข่งหรอกครับ
ใช่ๆ ๆ อันนี้รันต้องบอกว่าไม่มีเลยจริงๆ
ใช่ครับโดยเฉพาะเนี่ยฮะแนวทางสู่ความสำเร็จนะฮะเล่มนี้ที่พี่เขียนขึ้นมานะฮะ
มีที่นี่เลย ค่ะ
จะเป็นแนวทางนะฮะที่สามารถนะครับเอามาประกอบกับคู่มือของบริษัทนะครับ
ค่ะ
เอามาใช้แล้วก็จะเกิดประโยชน์กับคนอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะ
หรือเคยทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายไม่เคยสำเร็จเลย
ค่ะ
นะครับพี่ใช้ประสบการณ์พี่ยี่สิบห้าปี
ค่ะ
นะครับบรรจงเลยครับเริ่มต้นว่าถ้าคุณเข้ามาทำเครือข่ายเครือข่ายที่แท้จริงคุณต้องทำอย่างไร
ค่ะ
คุณต้องเริ่มต้นแบบไหนนะครับ
อืม
ไม่มีวางขายทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถได้หนังสือเล่มนี้จะต้องเข้าคอร์สที่พี่เปิดเนี่ย
ค่ะ
ถึงจะลงทะเบียนแล้วถึงจะได้หนังสือเล่มนี้
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนขายเอกสารแต่เราขายอาชีพเราขายประสบการณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะบอกถึงวิธีการต่างๆของการเริ่มต้นธุรกิจอย่างถูกต้อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความล้มเหลวซ้ำซ้ำซากแบบซ้ำซ้ำเหมือนที่ผ่านๆมา
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าสำหรับหนังสือเล่มนี้นะ
ครับ
ถ้ารันเป็นบุคคลที่สนใจอยากจะทำธุรกิจ
ครับ
รันว่ามันน่าสนใจมากๆค่ะ
ก็จะมีแนวความคิดนอกจากของพี่แล้วก็จะมีของทางอของบอสด้วยของดรสมชายอยู่ในนี้ด้วยฮะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีด้วยนะครับเพราะว่าในเล่มนี้
ก็คือมาอยู่รวมกันในระบบเล่มนี้เลย
ใช่ครับเราวิสัยทัศน์หรือพันธกิจอะไรอยู่ในนี้หมดเลยเล่มนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเล่มนี้นะครับ มีนะครับในเล่มนี้นะครับ นอกจากแล้วก็จะมีเรื่องราวของของอ่าต่างๆ เรื่องราวของผมด้วยอยู่ในนี้
ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าการที่เราจะทำอะไรขึ้นมาให้มันสำเร็จสักอย่างเราต้องมีอะไรฮะเขาเรียกอะไรนะฮะมีไอดอล
มีบุคคลที่เรามองว่าเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
อ่ามีตัวอย่างใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แนวความคิดวิธีการอะไรช่างอยู่ในเล่มนี้จะมีครบถ้วนหมดทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการโปรโมทเรื่องของหนังสือ แต่กำลังจะบอกว่านี่คือสามารถเป็นรูปธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถอ่านแล้วก็เอาไปตอบโจทย์ต่างๆได้เลย
อืม
นะครับ อันนี้คือเรื่องหนึ่งของของหนังสือที่พี่เขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ <coughs> นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ พี่อยู่ในอาชีพนี้มา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี เรื่องกฎระเบียบ
ค่ะ
เรื่องจรรยาบรรณสำคัญ
มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าจะทำให้เราอยู่กับเขาได้นานที่สุด
ถูกต้องเคารพ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
การรับผิดชอบ รู้จักหน้าที่ รู้จักว่าอยู่ร่วมกัน ทำยังไงให้รู้จักหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงถึงจะส่งเสริมทำให้คนรอบข้างเราไว้วางใจเรา อันนี้สำคัญครับสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
จริยธรรมความซื่อสัตย์ต้องมี
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
ครับ
วันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว
ครับ
รันคุยกับพี่ใหญ่เพลินเลย
ครับ
นะคะ อยากให้พี่ใหญ่ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
รันเชื่อว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าต้องหัวใจที่แข็งแรงจริงๆ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่มีความท้อแท้
ครับ
รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
อยากให้พี่ใหญ่เป็นผู้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ ยินดีครับ เพราะว่าหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะชอบหรือไม่ชอบ จะมีประสบการณ์หรือไม่ในอาชีพของ เอ็ม แอล เอ็ม หรือเครือข่ายเรานะฮะ แต่คุณก็สามารถครับที่จะเป็นคนสำเร็จคนหนึ่งได้ เพราะว่าในบริษัทของ Joy and Coin เราเนี่ย เจ ซี เรา เรามีระบบการฝึกอบรมอย่างดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาจากอาชีพอะไร ไม่ว่าคุณจะมาจาก อ่า เขาเรียกการศึกษาต่ำสูง หรือมาจากชาวไร่ชาวนาก็แล้วแต่ เราบ่งบอกครับ
ค่ะ
มีคนเป็นนับหลายพันคนที่สำเร็จตอนนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็มีพี่เลี้ยงในกลุ่มสโมสร เอ็ม วี พี เรานะฮะ ก็ความสำเร็จก็แน่นอนครับ เป็นพันๆรหัสเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ คอยที่สนับสนุนและคอยช่วยเหลืออยู่
ค่ะ
นะครับ แน่นอนอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะ
แต่แน่นอนครับ ต้องคิดว่าวันแรกที่เราไปทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก่อนจะทำเราก็ไม่เป็นหรอกครับ ไม่รู้หรอกครับ
อืม
แต่พอเราตั้งใจเราตัดสินใจแล้วเรามีความมุ่งมั่น มีความสม่ำเสมอ เอาจริงเอาจังกับมัน
ค่ะ
สุดท้ายเราก็สำเร็จได้
ทำได้แน่นอนพี่ใหญ่คะ
นะครับ
ถ้ามีคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะเข้ามาร่วมทีมกับพี่ใหญ่ต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็เรื่องแรกก็ดูนะครับ อ่า นะครับ เบอร์โทรที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับติดต่อได้ผมยินดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ช่วยแก้ปัญหาช่วยส่งเสริมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อ่า คนที่สนใจหรือจะเป็นทีมงานที่อยู่ใน เจ ซี อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ยินดีไม่ว่าท่านจะ อ่า มีปัญหาอะไรผมคิดว่าเราน่าจะแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ตรงนั้น
ค่ะนะคะ
นะครับ
จะหมดแล้วค่ะ พี่ใหญ่ฝากภาพยนตร์นะ นิดนึงไหม
ครับช่วงท้ายนะครับนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมพูดไปเบื้องต้นว่าครั้งแรกของประเทศไทย
สักนิดนึง สักนิดนึง ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่เราใช้ชีวประวัติใน ในความสำเร็จของผมอันเนี้ย ผมเอาชีวประวัติตั้งแต่
ค่ะ
แรกเริ่มของจบชั้นประถมจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้หมอกล้องนะครับมาเป็นพระเอกเล่นมาเป็นตัวแทนของเรานะครับได้แม็กกี้อาภาภาวิไลมาเป็นคู่ชีวิตของผมนะครับแล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายในเรื่องราวเรื่องนี้แล้วมีปรัชญาทั้งเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนังเรื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ไม่เข้าใจเครือข่ายไม่เข้าใจการต่อสู้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าคุณไปดูภาพยนตร์อยากอยู่ใหญ่คุณจะได้อะไรอีกเยอะมากมายชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน
ค่ะนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานะคะ
นะครับ
ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และที่สำคัญ คุณเป็นผู้ชายที่มีหัวใจที่แข็งแรงมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าสามารถติดตามรายการเจาะลึกความสำเร็จได้ที่ช่อง JCTV นะคะ ทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งสองหก และ จี เอ็ม เอ็ม แซด สองสี่ห้า และในเดือนเมษายนนะคะ จาก พี เอส ไอ หนึ่งสองหก เราจะเปลี่ยนเป็นช่อง พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ ทุกวันอังคารแล้วก็มีวันศุกร์ด้วยสำหรับวันอังคารนะคะ อยู่ที่เวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม คุณสามารถโทรเข้ามาในรายการได้เลย ร่วมพูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ และสำหรับวันศุกร์นี้นะคะ เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ สามารถติดตามชมได้ค่ะ วันนี้นะคะทั้งรันแล้วก็พี่ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ติดตามชมได้ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ